ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พาทุกท่านนะครับมาดู ระบบปิดเปิดอากาศครับ ของเตาเขียวรักโลกนะครับ เตาชีวมวลปิคนิคนะครับที่เคยได้ให้ทุกท่านได้ชมนะครับวันนี้มาดูระบบอากาศครับ เนี่ยนะครับท่านดูนะฮะข้างล่าง เดี๋ยวหมุนออกครับเดี๋ยวจะดูว่าเวลาเราหมุนออกคลายออกนะครับก็ช่องอากาศก็จะเปิดลงไปนะครับ ฝาปิดก็จะดันลงไปนะครับช่องอากาศก็จะเปิดขึ้นนะครับ จะทำให้อากาศเข้ามาได้มากนะครับ สำหรับกลไกนะครับก็ดูนะฮะจะมีการหมุนใช้ระบบเกลียวตัวนี้นะครับออกแบบนานพอสมควรครับกว่าจะได้ลงตัวนะครับ ก็ใช้หลักการดันฝาเพื่อให้ปิดสนิทนะครับ เวลาดันเข้าไปนะครับเดี๋ยวให้ตอนนี้เปิดนะครับอากาศเต็ม 100% นะครับ ให้ท่านดูนะฮะให้น้องผู้ชายก็ช่วย ทดสอบให้ดูนะครับก็ท่านเห็นนะครับจะมีฝาปิดแล้วก็จะมี ลักษณะเหมือนลิ่มเหล็กนะครับเพื่อกันไม่ให้ฝา ทะลุเข้ามาในนี้นะครับเกินเส้นมาร์กนะครับก็เลย มีเหล็กเชื่อมอยู่นะครับท่านเห็นไหมครับเนี่ยนะฮะ แน่นหนานะครับแข็งแรงออกแบบให้ใช้งานได้อย่างมั่นคงแข็งแรงนะครับ ไม่ใช่ทำแบบ โคลงเคลงเสียงดังนะครับอันนี้อัดเข้าไปก็จะแน่นเลยนะครับเดี๋ยวน้องให้น้องเขา ช่วยหมุนเข้าไปให้ดูนะครับ ครับเนี่ยนะครับการใช้งานก็ง่ายครับหมุนง่ายๆนะฮะ เนี่ยท่านดูนะครับการหมุนเนี่ย ตัวนี้พอดีเราก็เพิ่งทำสีมานะครับ การทำสีก็จำเป็นนะครับเรื่องของแสงแดดช่วยในการทำให้สีแห้งเร็วนะครับ ตัวนี้ให้ท่านดูเทคนิคนะครับการใช้งาน ระบบฝาปิดด้านล่างครับ เห็นไหมฮะจะมีตัวแหวน ใช้ระบบเกลียวดันเข้าไปนะครับเพื่อ ตั้งค่าของอากาศนะครับ เนี่ยนะฮะ ครับเมื่อดันเข้ามาก็จะปิดสนิทลักษณะอย่างนี้นะครับ ระบบปิดตัวนี้นะครับออกแบบมาเพื่อให้แน่นหนานะครับเวลาดันเข้าไปก็ จะเกิดความแน่นตึงนะครับ นะครับ สนิทแล้วนะฮะแน่นตึง เพื่อไม่ให้เกิดการโคลงเคลงนะครับจุดประสงค์ของเตาชีวมวลปิคนิคนะครับหรือเตาเขียวรักโลกนะครับ ต้องการนะครับให้ท่านได้ขนย้ายสะดวกไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีการโคลงเคลงอะไรมากนะฮะนี่นะครับจุดประสงค์ของเราจริงๆนะฮะ ออกแบบต้องการอย่างนั้นนะครับ หูก็พับได้นะครับ เนี่ยนะฮะ หูก็พับได้เป็นรุ่นใหม่นะครับราคาก็ยังราคาเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวรุ่นมาตรฐานก็กำลังจะออกนะครับตอนนี้ให้ท่านดูนะครับตอนนี้ ทุกตัวมีเจ้าของหมดนะครับก็รอคิวส่งท่านวันจันทร์นี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ ให้ความเชื่อใจกันนะครับการค้าขายทางอินเทอร์เน็ต เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับการที่จะต้องจ่ายเงิน อะไรต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับเราก็ไม่ได้ เห็นแก่ได้นะครับ เพราะสินค้าทุกตัวเรา ให้ท่านสั่ง นะครับสั่งผลิตปากเปล่านะครับเราไม่เคยที่จะเก็บเงินอะไรท่านก่อนนะฮะ ก็อาศัยสัจจะนะครับการจะทำอะไรมันต้องมีสัจจะนะครับ ผมเป็น ผู้ผลิตผมก็ต้องมีสัจจะกับผู้ที่จะสั่งซื้อนะครับผู้สั่งซื้อเองก็ต้องมีสัจจะกับผู้ผลิตนะครับสังคมจึงจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะฮะ เราก็ชอบสัจธรรมอย่างที่เราเคยบอกหลายๆคลิปนะครับว่าเราไม่ชอบเบียดเบียนซึ่งกันและกันนะครับ การผลิตของเราก็มีขั้นตอนการผลิตหลายอย่างเพราะฉะนั้นก็ เราก็ต้องวัดใจนะครับผลิตออกมาแล้ว ถ้าเป็นสินค้าทั่วไปนะครับผลิตออกมาแล้วไม่มี ผู้ซื้อมันก็มีความสุ่มเสี่ยงนะครับแต่ของเราเราเชื่อมั่นว่า มีผู้ต้องการนะครับเราถึงได้ผลิตนะฮะอันนี้ ที่ผลิตขึ้นก็เพราะมีผู้ต้องการนะครับ เพราะเราไม่สต็อกสินค้าเยอะนะครับเพราะว่า เงินทุนที่จะ มาลงทุนนั้นเราก็ไม่ได้มีเงินก้อน เป็นหลักล้านล้านอะไรอย่างนั้นนะครับเราก็ขอดำเนินชีวิตแบบ ไปตามวิถีชีวิตพอเพียงเหมือนองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลนะครับที่ท่าน ได้ให้ปรัชญาในการดำเนินชีวิตเอาไว้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ให้ความเชื่อใจแล้วก็ ตอบรับกันเข้ามานะครับเราก็ ดีใจนะครับที่ท่านได้ มีความต้องการนะครับในสินค้าตัวนี้นะครับเราก็จะพัฒนาให้ดีขึ้นไปนะครับ ก็ต้องขออภัยถ้าเกิดสินค้าออกไปมี จุดบกพร่องตรงไหนนะครับอันนี้เกิดจากการบกพร่องของการผลิต พวกผมเองก็ต้องขออภัยนะครับแต่ก็จะ พัฒนาเรื่องของบุคลากรในการผลิต แล้วก็ตลอดทั้งอุปกรณ์ในการผลิตให้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็ให้ท่านดูนะครับเนี่ยนะฮะว่าการทำก็อย่างที่บอกนะครับว่า เราไม่มีการย้อมแมวมาหลอกกันนะครับไม่ใช่ว่า พูดอีกอย่างหนึ่งนะครับสวยหรู แต่พอสินค้าออกมานี่ <coughs> คนละอย่างกันนะครับอย่างนั้นเราไม่ค่อยนิยมนะฮะ เราบอกว่า วัสดุได้มาจากไหนเราก็จะบอกว่าได้มาจากนั้นนะครับ ส่วนวัสดุที่ ได้มาจาก แหล่งผลิตที่มีราคาสูงเราก็จะบอกว่าราคาสูงนะครับ อันนี้ให้ท่านดูนะครับตอนนี้ทำสีไว้เรียบร้อย อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับที่ผลิตออกมานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ส่งไป อย่างเดิมๆนะครับที่ท่านสั่งด่วนก็ท่านบอกว่าไม่ต้องทำสีก็ได้นะครับเราก็ ส่งไปก่อนนะครับ ก็ท่านที่รออยู่ก็เราก็ทำสีให้นะครับ ก็เดี๋ยววันจันทร์นี้จะส่งให้ท่านนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่ <coughs> ให้การสนับสนุนนะครับอุดหนุนเราเข้ามาครับขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับจากการได้ใช้เตา ของพวกเราเนี่ยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ให้ท่านดูออปชั่น พิเศษนะครับที่ทำขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับ ครับเห็นไหมฮะพอดีนะครับ ครับเตาเขียวรักโลกครับ คลิปนี้ครับขอสวัสดีทุกท่านครับผม